สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพามาทำขนมนะคะ เหมือนเดิมเป็นขนมไทยนะคะ รอบนี้เป็นขนมเปียกปูนกะทิสดนะคะ เมื่อกี้นี้ก็คือเราจะเห็นว่าเราล้างใบเตยไปแล้วเนาะแล้วก็ส่วนผสมนะคะจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ระหว่างที่ชมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะคะทุกคนนะก็ใบเตยนะคะ เราเอาไปล้างแล้วก็หั่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการปั่นก่อนนะคะ ปั่นโดยใช้น้ำปูนใสในส่วนผสมของเรานะคะ นี่เลยนะคะ ปั่นทิ้งไว้เลยเดี๋ยวเราจะได้น้ำน้ำใบเตยมา ส่วนตรงนี้เรากำลังผสมแป้งนวดแป้งกันนั่นเองค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็นวดนวดแป้งนะคะ ในนี้ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมันแล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนั่นเองนะคะ นี่เลยน้ำใบเตยที่เราคั้นแล้วก็ปั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่เข้าไปได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามานวดนวดกันนะคะ น้ำใบเตยใส่เข้าไปน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายเมื่อสักครู่ที่เราใส่ไปแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมานวดให้กับน้ำใบเตยที่เราผสมเอาไว้นะคะ นวดให้เข้ากันนวดจนจับดูแล้วแป้งมันเนียนนะคะค่อยๆเติมลงไปนะคะสำหรับน้ำใบเตยใบเตยนี่ความเขียวนะคะ ความเขียว ก็ขึ้นอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องตามสูตรก็ได้อยากได้เข้มกว่านี้ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ก็ระวังเรื่องของขมด้วยนะคะอ่าอันนี้ก็เราผสมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็เอามาตั้งไฟแบบนี้เลยนะคะ ก็ใช้พายไม้ก็ได้เนาะอันนี้เราใช้ก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นพายไม้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาที่เปียกปูนเขาเริ่มข้นแล้วเหนียวเนี่ยมันจะผัดลำบากนะคะ ใครสะดวกใช้พายไม้ตั้งแต่ทีแรกใช้พายเลยนะคะ ก็เคี่ยวเข้าไปเลยค่ะ คนๆไปสักพักเดียวนะคะ อันนี้เป็นหน้านะคะ เดี๋ยวมาบอกสูตรกันต่อนะคะ สูตรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะคะ ไม่ยากนะ ก็พายไปอ่ะเอ้ยไม่ใช่กวนไปนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะเห็นว่ามันเริ่มเริ่มติดแล้ว เห็นมันจะเริ่มมันๆแล้วค่ะ เป็นก้อนเลยค่ะ อันนี้คือใกล้สุกแล้วนะคะ ก็จะดูว่าสีของเขาใสขึ้น สีเขาก็เข้มขึ้นด้วยนะคะ ก็ลองชิมดูนะคะ ถ้าไม่ไม่ปิดแป้งแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ถ้วยตวงถ้วยของเราภาชนะของเราที่เราเตรียมไว้ได้เลย อาจจะเป็นถาดก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเขาแห้งเราก็มาตัดได้เลยเดี๋ยวจะมาบีบดอกก็ได้นะคะอันนี้สีเขียวแล้วเห็นไหมสีเขียวสวยมากเลยนะคะอันนี้ใส่เยอะ อันนี้บีบดอกนะคะบีบดอกกะทิบีบดอกแล้วเดี๋ยวเรารอแห้งแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะ อันนี้หาเรื่องในงานหาเรื่องนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทินะคะอากะทินะคะก็จะมีเราเอาไปเคี่ยวเนาะใส่ทุกอย่างเข้าไปเลยใส่แป้งมันก็จะข้นขึ้นนะคะ แล้วก็เอามาราดแบบนี้ได้เลยมะพร้าวเนื้อมะพร้าวใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ นี่เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เรามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ลองทำกันดูนะคะอชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ